ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์ สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอ พลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาสทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผลิตรายการโดยสำนักจุฬาราชมนตรี ศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้และสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับเพื่อที่จะ สรรสร้างความเข้าใจท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแสวงหาทางสายกลางตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับแนวทางวาสติยะห์นี่คือภารกิจของรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับ ผมหะยีดาวุฒครับหรือว่าวุฒิมันอดัมดำเนินรายการ ในช่วงนี้นะครับในวาระพิเศษของรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับก็ติดกับบรรยากาศสถานการณ์ ปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับที่ประสบอยู่ในขณะนี้และในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับจากผู้แทนของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับท่านเป็นประธานกรรมาธิการฝ่ายในประเทศของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับอาจารย์อิสมาแอนมัดอาดัมครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเหนื่อยไหมครับเห็นว่าไปช่วยเหลือพี่น้อง
ก็
<coughs> ของสมาคมมวลหมู่พี่น้องชาวสภาเครือข่าย
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับแต่ผมดูแล้วพี่น้องในพื้นที่น่าจะเหนื่อยกว่าที่เราเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
จังหวัดนราธิวาสไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพัทลุงหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชครับอันนี้ผมก็ขอส่งกำลังใจ
อืม อืม
ให้กับทีมงานของมนุษย์บวกธรรมหรือว่าทีมงานที่เป็นกรรมการที่อยู่ในระดับจังหวัดนะครับครับ
ครับ ครับ แล้วก็ความความลำบากของพี่น้องเป็นไงบ้างครับในขณะนี้ครับ
ความลำบากของพี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะปีนี้นะครับโดยเฉพาะปีนี้ ทางสภาเครือข่ายเนี่ย พยายามสร้าง กรรมการในพื้นที่ให้มีศักยภาพขึ้นมา
ครับ
ครับแล้วภาพความลำบากของพี่น้องที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เราติดตามได้จากภาพที่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนราธิวาสครับ
ครับ
จังหวัดนราธิวาสและก็มีจังหวัดพัทลุง
อืม
ล่าสุดนี้ก็คือที่โดนหนักค่อนข้างจะหนักกว่าจังหวัดอื่นๆก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ครับ
นะครับก็คือมีดอกเตอร์วุฒิศักดิ์ครับดอกเตอร์วุฒิศักดิ์หรือว่าดอกเตอร์บุพิสุวรรณที่รับผิดชอบอยู่ในจังหวัดพัทลุงมีอาจารย์ฮากีมพิสุวรรณและก็มีสมาคมมุสลิมะเพื่อการพัฒนานะครับ
อืมอืม อืม
เขาคอยดูแล พี่น้องใน ในนครศรีธรรมราชในนามตัวแทนของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อืม อืม
ก็ภาพความลำบากที่เกิดขึ้นที่เราดูส่วนใหญ่ก็ จะเกิดขึ้นในนาทีวิกฤตนาทีที่น้ำเยอะอยู่ครับและก็ชาวบ้านไม่สามารถออกไปจับจ่ายไปซื้อของไม่สามารถทำอาหารทำปรุงอาหารเองได้นะครับ
อืม อืม อืม
ส่วนนี้เราก็ได้เห็นความสำคัญเห็นภาพลำบากภาพความลำบากที่เราได้ประสบเจอมาเราก็
อืม
อนุมัติงบประมาณลงไปนะครับเราอนุมัติงบประมาณลงไปในโดยเฉพาะในจังหวัด
อืม
นครศรีธรรมราชเนี่ยเราได้ลงไป เป็นรอบที่สอง
ครับ
รอบแรก รอบแรกคือช่วงน้ำมาระลอกก่อนนะครับ
อืม
เราก็ลงไปที่ตำบลโพทอง นะครับเราจัดถุงยังชีพไปจำนวนสามร้อย สามร้อยชุด
ครับ
นะครับและมารอบหลังเนี่ยที่เราได้ ติดตามทางสื่อว่าน้ำหนักมากหลายอำเภอนะครับ
อืม อืม
ในส่วนนี้ เราก็ทราบดีว่าพี่น้องมีความลำบากหลายหลายพื้นที่โดยเฉพาะเหตุที่เราไปพบเจอนะครับที่คณะกรรมการได้ไปพบเจอก็คือว่าพี่น้องไม่สามารถปรุงหาอาหารได้ครับ
อืม ครับ อืมอืม
รอบนี้ทางสภาเครือข่ายเองก็ได้อนุมัติงบประมาณ เป็นสำรองเงินยืมนะครับเพราะว่าสภาเครือข่ายเองไม่ได้มีงบประมาณเยอะมากโดยเฉพาะฝ่ายฝ่ายในประเทศนะครับ
ครับ อืม
ที่เราพยายามขับเคลื่อนกันอยู่ก็เราต้องจำเป็นต้องสำรองเงินยืมไปสองแสน
อืม
บาทที่ลงไปที่นครศรีธรรมราชครับ
อืม อืม ครับ อ่า ใน เอ่อ ณ ขณะนี้ที่ทางสภาเครือข่ายลงพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
พี่น้องมีความเดือดร้อนต้องการอะไรบ้างนะครับ เพื่อท่านผู้ชมที่จะติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ที่จะ อ่า ช่วยบริจาค
ครับ
ที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยครับ
ครับ ก็ถ้าหากว่าพี่น้องเคยประสบผมคิดว่าโดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้เรานะครับ
ครับ
หลายจังหวัดโดยเฉพาะหาดใหญ่เราเองก็ยังเคยเจอภาพความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วม
อืม
สิ่งที่พี่น้องต้องการมากที่สุดเราขอแบ่งเป็นช่วงระยะเวลานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงระยะเวลาในที่น้ำกำลังลังน้ำกำลังถึงมานะครับ
อืม
น้ำกำลังขึ้นสูงเนี่ยส่วนใหญ่เราอนุมัติอาหารกล่อง ครับเพราะว่าตอนนั้นนี่ถ้าหากว่าเราให้อาหารที่เป็นชุดยังชีพไปเนี่ยแน่นอนพี่น้องไม่สามารถประกอบอาหารได้
อืม ครับ
สิ่งจำเป็นในขณะนั้นน่ะผมคิดว่าอาหารกล่องจำเป็นที่สุดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะทางสภาก็ได้ได้เน้นให้กรรมการในพื้นที่นะครับพยายามช่วยเหลือให้เร่งด่วนมากที่สุดเพราะเราได้
อืม
เราได้ตระหนักใน ถึงอาหารกล่องแรกของคนที่เดือดร้อน
ครับ
ครับเมื่อกี้เรามีการประชุมเราก็ยังบอกว่าอาหารกล่องแรกมีความสำคัญมากที่สุด
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่าอาอาหารถึงไปในขณะที่ เหตุการณ์มันทุเลาลงเนี่ยถึงแม้เรายกไปเป็นรถมันก็อาจจะ น้อยค่าลงนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเน้นให้ช่วยให้เร็วที่สุดครับ
อืม
ให้กระทันหันนะเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ยคณะกรรมการเนี่ยหรือว่าทีมงานที่ลงไปเนี่ยต้องไปถึงพี่น้องให้เร็วที่สุดอย่างน้อยเขาจะได้รับกำลังใจจากเราไปนะครับ
อืม อืม
ในช่วงระยะที่สองเมื่อน้ำเริ่มจะลดแล้วรถเข้าไปช่วยเหลือได้เพราะช่วงที่ให้อาหารกล่องเนี่ย สิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรายังขาดศักยภาพอยู่ก็คือเรื่องเรือ ครับและก็ผู้เชี่ยวชาญในการขับเรืออะไรแบบนี้
ครับ อืม
ส่วนใหญ่แล้วผมดูจาก ที่อาจารย์ฮากีม พิสุวรรณหรือว่าดอกเตอร์บุ๊และทีมงานก็ใช้ก็เป็นเรือเป็นเรือพาย
อืม ครับ
นะครับเป็นเรือพายเนี่ยมันไม่อันตรายมากเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเป็นเป็นเรือท้องแบนเนี่ยเราต้องจัดหาจากส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับอะไรก็ดีนะครับ
อืม ครับ อืม
ในช่วงระยะที่สองเนี่ยพอน้ำลดเนี่ยที่พี่น้อง พอสามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาได้ก็คือเป็นถุงยังชีพซึ่งโดยเฉพาะในวันที่ในวันที่เก้า
อืม ครับ
ที่ทางสภาเครือข่ายและก็ ภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยฟาตอนีหรือว่าสถาบันอัสลาม
ครับ อืม
และก็ยังมีเครือข่ายชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยนะครับที่จะลงไปที่นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งก็จะนัดพบกัน
อืม ครับ
และก็แยกย้ายกันไปช่วยตามพื้นที่ต่างๆอันนี้คือเป็นการ
อืม
แจกในช่วงที่สองก็คือแจกถุงยังชีพ
อืม อืม
นะครับแต่ส่วน ที่สภาได้ตระหนักจากการประชุมในรอบเดือนที่ผ่านมานี้ก็คือมีอีกประการหนึ่งก็คือการเยียวยาด้านจิตใจ
ครับ
การเยียวยาด้านจิตวิญญาณ การให้ความรู้ใน
อืม
ในด้านจิตวิทยา
อืม
ที่จะสามารถทำให้เขามีความอดทน มีความ มีความตระหนักในบททดสอบที่พระเจ้าที่พระเจ้าได้ทดสอบกับเรา
อืม อืม
นะครับก็คิดว่าในช่วงนี้เราก็ต้องมีการเยียวยาด้วยเพราะบางบางครอบครัวเนี่ยได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านหรือว่าบ้านบางคนเนี่ยเสียหายถึงขนาดบ้านพังก็มีครับ
อืม อืม ครับ
ก็ทางสภาเครือข่ายเองก็ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากพี่น้องที่ต้องการที่จะบริจาคหรือว่าพี่น้องที่ต้องการจะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในเรื่องน้ำท่วมนะผมคิดว่า
อืม อืม
คนใกล้นะครับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอาหารกล่องถ้าหากว่าไม่ว่าจังหวัดใดนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่น้ำท่วมแต่ส่วนหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมส่วนนี้และน่าจะแบ่งปันน้ำใจพวกอาหารกล่องเนี้ย
อืม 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 อืม
เพราะเรื่องอาหารกล่องเนี้ยเราจะอนุมัติหรือว่าเราจะจัดทำไปจากพื้นที่ไกลๆก็มันไม่สะดวก
แล้วยิ่งกว่าจะเดินทางไปถึงอีกใช่ไหมฮะ
กว่าจะเดินทางไปถึงอีกมันไม่สะดวกครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าในจังหวัดเองก็ต้องสร้างเรื่องจิตสำนึกครับ
อืม
คนที่ถูกทดสอบส่วนหนึ่งเนี่ยถูกภัยน้ำท่วมทดสอบแต่ยังมีอีกหลายส่วนที่น้ำไม่ท่วม
อืม
เพราะฉะนั้นหลายส่วนที่น้ำไม่ท่วมเราต้องขอชุกรต่ออัลลอฮ์เราก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์เช่นกัน
อืม
ในขณะที่เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องแสดงออกด้วยก็คือขอขอบคุณด้วยการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับคนที่เขาขาดอยู่
ครับ อืม
ที่เขาเดือดร้อนอยู่นะครับ
อืมอืม
ถ้าหากเป็นช่วงที่สองอ่าโดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สอง
เข้าสู่อืม
ก็คือเป็นข้าวสารอาหารแห้งครับ
อืม อืม
ข้าวสารอาหารแห้งและก็น้ำปลาน้ำปลามีน้ำตาลอะไรจำพวกนี้ครับที่เขาจำเป็นต้องใช้
อืม อืม
ส่วน ภาพที่พี่น้องชินตาก็คือมีพี่น้องบริจาคเรื่องเสื้อผ้า
ครับ
แต่ เราอยากจะบอกว่าตอนนี้สภาไม่ได้รับเรื่องเสื้อผ้าเนื่องจากว่าการบริหารจัดการสูง
อืม
โดยเฉพาะเป็นเสื้อผ้าที่มือสองนะครับเป็นเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่ของเราและเจ้าหน้าที่ของเราก็มีไม่เพียงพอ
อืม อื
ครับอาสาเองก็ไม่เพียงพอที่มาจัดการเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเน้นไปในเรื่องข้าวสารและอาหารแห้งมากกว่านะครับ
ม อืม ข้าวมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่ต้องการในขณะนี้และก็
ข้าวสารอาหารแห้งครับผมใช่ ยาครับยายานี่ก็ได้ยาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
เงิน ยา ครับ
แต่ ยาเนี่ยเราอยากจะฝากนิดนึงพี่น้องท่านใดที่คิดจะบริจาคเกี่ยวกับเกี่ยวกับยาเนี่ย
ครับ
ดูดูวันหมดอายุด้วย
ครับยานี่เป็นยาประเภทไหนครับ
ยาประเภทสามัญประจำบ้านนะครับ
ยาพารา
ครับยาปาราอะไรจำพวกนี้ครับเป็นพวกแอลกอฮอล์อะไรจำพวกนี้ครับที่เป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ
พาราเซตามอลนะ ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่พี่น้องสามารถบริจาคได้ก็คือ ระยะที่สาม
ครับ
ที่เราบอกบ้านในบ้านไหนที่เขามี
อืม
ความเสียหายมากเช่นว่าบ้านพังอะไร
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ต้องเข้าไปในในขณะที่เราเข้าไปเราก็ต้องมีงบประมาณที่จะ
อืม
ช่วยเหลือพี่น้องด้วยนะครับนอกจากที่เราให้กำลังใจแล้วเราก็ยังให้กำลังทรัพย์เพื่อที่จะช่วยพี่น้องได้ยืนขึ้นมาได้อยู่ในสภาพเดิมนะครับเพราะเราดูว่าบางบ้านเนี่ยมันไปทั้งหลังแบบนี้ครับ
ครับครับ อืม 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 ครับครับ
ภาครัฐจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ เราที่เข้าไปเนี่ย เราเข้าไปในฐานะที่เราเป็นประชาชาติเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อืม
ที่จำเป็นต้องคอยเยียวยาคอยดูแลคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
อืม อืม
ก็พี่น้องสามารถบริจาคได้
ครับ
ครับในบัญชีที่โพสต์ไปตาม
ครับและที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่หน้าจอในขณะนี้เนี่ยครับ
ที่กำลังเห็นอยู่หน้าจอครับใช่
นั่นคือคือโดยโดยตรงเลยนะครับโดยตรงเลยซึ่งก็มีความจำเป็นในส่วนของเงินทองที่จะไปแปลสภาพไปซื้อหานะครับง่ายง่ายมากด้วยนะครับแต่ไม่ได้ปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารแห้งข้าวสารน้ำปลา
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ ไม่ได้ปฏิเสธครับ
ใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ วันที่สิบครับวันที่สิบถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยทางมัสยิดกลางจังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักจุฬาราชมนตรีและก็
ครับ ครับ อืม
สภาเครือข่ายนะครับ
ครับ
จะเปิดรับบริจาคนะครับข้าวสารอาหารแห้ง และมีกลุ่มมุสลิมรักความสะอาดด้วยที่เข้ามามีบทบาทร่วมกันนะครับเพื่อรับบริจาคของข้าวสารและอาหารแห้งสำหรับการช่วยเหลือในรอบถัดไป
อืม อืมครับครับ อืม
ครับโดยเฉพาะ นี่เป็นเครือข่ายของชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากนะตรงนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับที่เรามีหลายองค์กรเข้ามาร่วมกันครับ
ครับครับ อืม อืม อืมอืม
แล้วก็รอบสองเนี่ยน่าจะเป็นสัปดาห์หน้า
อืมครับ
นะครับน่าจะหลังจากประมาณวันที่ยี่สิบครับ
อืมครับ
ครับน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบที่เมื่อน้ำล้นแล้วเราก็ต้องเยียวยานะครับเราต้องเยียวยา
อืม อืม
ลงพื้นที่ไปดูพี่น้องในในชุมชนใดในพื้นที่ใดที่ได้รับผลกระทบหนักๆครับ
อืม อื ม
ก็ต้องอาศัยคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่
อืม
ที่เกิดภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
นครศรีธรรมราชก็ดีไม่ว่าจะเป็นนราธิวาสก็ดีนะครับ
อืม ครับ
ส่วนพัทลุงเนี่ยจากข้อมูลที่เราได้ดูข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น น้ำผ่าน ครับ
อืม
มีพื้นที่ที่เราลงไปรอบแรกสุดก็คือพื้นที่บางม่วงนะครับ
ครับ
ในพื้นที่บางม่วงนั้นอาจจะ อาจจะ ประสบกับน้ำทะเลหนุน น้ำทะเลหนุนขึ้นมาแล้วก็ระยะเวลาในการที่
อืม
น้ำมันท่วมก็เลยหลายวันหน่อยนะครับนั้นชุดแรกเราก็ลงพื้นที่บางม่วงก็เราสั่งสั่งถุงยางชีพไปจำนวนสี่ร้อย
ครับ
สี่ร้อยสามสิบชุด
อืม
ครับสี่ร้อยสามสิบชุดนะวันนั้นซึ่ง เราได้รับเกียรติจากท่านจุฬารัฐมนตรีนะครับ
อืม
ด้วยความห่วงใยของท่านจุฬารัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ท่านต้องการไปเยี่ยมพี่น้องด้วย
อืม
นะครับก็วันนั้นก็พี่น้องบ้านบางม่วงนะครับก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านจุฬารัฐมนตรีพร้อมกับ คณะผู้นำในพื้นที่ต่างๆครับ
อืมอืมอืมครับก็แปลว่าใน ในการสรุปในขณะนี้นะครับที่ท่านอาจารย์อิสมาแอลหมัดอาดัมนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการฝ่ายในประเทศของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับได้บอกถึงภารกิจนะครับในการช่วยเหลือในการประสานเครือข่ายในขณะนี้นะครับเป็นช่วงที่สองครับที่เน้นย้ำเลยครับท่านผู้ชมครับวันที่สิบจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับเป็นที่สำหรับ
ครับ ครับ ครับ
จุดในการรับบริจาค
จุด รับบริจาคครับจุดรับบริจาค
นะครับ รับบริจาคและก็นอกเหนือจากในจุดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับโดยสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับ จุด ของ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ครับ
และก็ทางที่มัสยิดต่างๆด้วยนะครับถือว่าเป็น จุดในการรับบริจาครับการประสานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าสงสัยหรือไม่สะดวกอย่างไรครับท่านผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอครับหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอทีวีสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับและก็สภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับพร้อมที่จะเป็นประสานสื่อกลางในการบริหารการจัดการร่วมกันนะครับเป็นการบริหารการจัดการร่วมกันนะอาจารย์สแมนนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เป็นเป็นสื่อกลางแค่นั้นเองเราจะนำ น้ำใจ
ครับ
ฐานน้ำใจเหล่านี้นะครับไปถึงพี่น้องถึงที่ให้ได้
ครับ ครับ
นะครับความลำบากยาก ยากเข็นต่างๆนะครับไม่เหมือนกับพี่น้องที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ในขณะนี้และก็
ครับ ใช่ครับ
ทั่วทั้งประเทศไทยในขณะนี้นะครับทานน้ำใจทานน้ำใจสู่ชาวใต้นะครับเห็นว่าเป็นพันๆจุดเลยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ในส่วนของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีพร้อมกับเครือข่ายนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
ร่วมกับพี่น้องชาวไทย ในบรรยากาศตรงนี้ประการหนึ่งอาจารย์
ครับ
มันมีมันมีน้ำตาความสูญเสียความไม่สบายใจต่างๆมากมายทีเดียวถือว่าเป็นบททดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ ครับ
แต่ในมุมดีๆประการหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่อัลเลาะห์เนี่ยประทาน
ครับ
การบททดสอบนี้ผมได้เห็นนะครับได้เห็น ได้เห็นบรรยากาศการร่วมมือร่วมใจเทน้ำใจกันนะครับไม่ว่าจะไม่ถามเลยว่าท่านคือใครอะไรยังไงสีเหลืองสีแดงศาสนาพุทธอิสลามนะครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
เรียกปรีกันเข้าไปเลยมันคืออะไรยังไงอาจารย์ขอความรู้ในในทาง
ครับ เอ่อครับเอ่อก็อัลฮัมดุลิลละห์คือจริงๆแล้วนะครับเอ่อเราเคยได้ยินคำว่าอุมมะฮ์วาฮิดะห์
หลักการ ครับ
ครับอุมมะฮ์วาฮิดะห์ประชาชาติเดียวกัน
อืม
นี่คือหลักการของอิสลาม
ครับ
เอ่อหรือว่าไครอตุลอุมมะฮ์ประชาชาติที่ดีเลิศ
อืม
นะครับเอ่อคำเหล่านี้แหละเอ่อเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ศรัทธา อ่าตระหนักในการ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
โดยไม่แบ่งแยกว่าเขาเป็นชาติไหนศาสนาไหนเขาเป็นกลุ่มใดองค์กรใดครับ
อืม ไม่ อืม
อ่าโดยเฉพาะสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของสำนักจุฬาราชมนตรีนี้ได้ตระหนักเรื่องนี้มาก
อืม
ครับตระหนักเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งว่า เราพยายามลดคำว่าคำว่าเขา
อืม
ออกไปและให้เป็นคำว่าเราเข้ามาแทน
อืม อืม
นะครับ
เอาคือพวกเดียวกัน
ก็คือพวกเดียวกันครับ
พี่น้องกัน
ครับพี่น้องกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราพยายามผลักดันให้สอดคล้องกับหลักการที่แท้จริงของหลักการอิสลาม
นะครับ อืม
ครับก็คืออุมมะฮ์วาฮิดะห์
ครับ
ก็คือประชาชาติเดียวกันแต่ในการในการที่เราพูดถึงอุมมะฮ์วาฮิดะห์แล้วมันจะเป็นเพียงวลีอย่างเดียวไม่ได้
อืมอืม
ครับแต่บางครั้งในโอกาสที่จะ ที่จะแสดงออกมาให้ พี่น้องได้เห็นอย่างที่ท่านฮัจญีดาวุดได้กล่าวเมื่อกี้ครับบอกว่าเห็นพี่น้องมาจากหลายที่หลายถิ่นที่มารวมกันที่มาช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
เพราะในบททดสอบเนี่ยมันก็ยังมีฮิกมะห์อยู่นะครับฮิกมะห์ส่วนนี้ก็เราดูได้จากพี่น้องที่หลั่งไหลมาช่วยเหลือ
อืม ครับ
พี่น้องที่เข้ามาร่วมมือจับมือกันนะครับโดยเฉพาะพรุ่งนี้ที่เราจะเดินทางนี่ก็เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ที่เราจะเดินทางก็เป็นการร่วมมือเช่นเดียวกัน
อืมครับ
ครับ ก็คือเราไม่ไม่บอกว่านี่ของคุณนี่ของคนโน้นนี่ของคนนี้เราไม่คุยเรื่องนี้กันครับเราไม่คุยแต่เราคุยเรื่องการช่วยเหลือประชาชาติ
ครับ ครับครับ อืม
การช่วยเหลือพี่น้องให้ถึงให้คือได้ได้แบ่งเบาความเดือดร้อนของพี่น้องให้ได้มากที่สุดนะครับสภาเครือข่ายของเราจึงพี่น้องอยากเข้าใจว่าเป็นองค์กรของเรา
อืม อืม อืม
ครับพี่น้องเองบอกว่าไม่มีส่วนต้องเข้าใจใหม่ว่าสภาเครือข่ายที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาเป็นสมาชิก
อืม
สามารถเข้ามาเป็นตัวตนของสภาเครือข่ายได้
ครับ
ครับเพราะเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อองค์กร
อืม
แต่เราตั้งสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมขึ้นมาเนี่ยเพื่อประชาชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อประสบภัยในทุกในทุกในทุกบทบาทในทุกภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นภัยหนาวนะครับเราจะไม่คุยถึงว่าคุณอยู่องค์กรโน้นนะคุณอยู่องค์กรนี้นะครับเราจะไม่คุยถึงจุดนี้เป็นเด็ดขาดครับ
อืม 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 อืมอืม
ครับ
นั่นคือ เอ่อ บรรยากาศแห่งความเมตตาเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมที่อาจารย์อิสมาอิลได้
ครับ
ได้ ได้พูดถึงอธิบายความในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ
ครับ
ที่ เอ่อ พระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ เพื่อมวลมนุษยชาติในการช่วยเหลือเพื่อน เอ่อ เพื่อนมนุษยชาติด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลา ไม่ว่าจะเป็น คือ คือไม่มองละนะว่าเขาคือใครยังไง แต่ผู้ศรัทธามองเห็นโอกาสในการช่วยเหลือ อาจารย์นะ
คือถามว่า
ตามความดี
ใช่การทำความดีถามว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ได้ทำไว้
อืม
นะครับที่พี่น้องได้ยินอยู่บ่อยว่าคำว่ารอห์มะตันลินอาลามีนครับ
อืม
รอห์มะตันลินอาลามีนการแผ่เมตตาสู่สากลโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วเดินตามจริยวัตรของท่านนบี
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับเมื่อท่านนบีมีคุณลักษณะที่เป็นรอห์มะตันลินอาลามีนที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าส่งท่านนบีมาเพื่อเป็นรอห์มะตันลินอาลามีน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคอลิฟะตุลลอฮ์คนหนึ่งบนหน้าแผ่นดิน
อืม
สิ่งที่เรายึดถือมาปฏิบัติก็คือมาจากอัลกุรอานและก็มาจากจริยวัตรของท่านนบีเช่นเดียวกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นท่านนบีเมื่อท่านนบีไม่แบ่งแยกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มไหนคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนกลุ่มไหน
อืม อืม
ครับเราก็ต้องแผ่เมตตาไปทุกกลุ่มเช่นเดียวกันครับซึ่งมีพี่น้องเป็นห่วงว่าในภาพบางครั้งเนี่ยพี่น้องมุสลิม
อืม
อ่าอาจจะไปช่วยเฉพาะพี่น้องมุสลิมจริงๆแล้วหลักการอิสลามไม่ใช่
อืม
ครับเขาไม่ได้แบ่งแยกว่าเอ้ยถ้าหากว่าไม่ใช่มุสลิมอย่าไปช่วยนะ
อืม
ไม่ได้แบ่งแยกลักษณะนั้นครับ
อืมอืมเห็นเห็นว่าเห็นว่าเจอกับบรรยากาศของพี่น้องที่ลงไปในพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
เห็นเล่าว่าเอ่อเจอพี่น้องกลุ่มพี่น้องชาวพุทธนะพอเห็นพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยสวมหมวกกะปิยอไปสภาเครือข่าย
ครับ ครับ ครับครับ
พี่น้องในพื้นที่บอกเอ่อที่นี่ไม่ใช่มุสลิม
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ถึงสว่ามันมันยังไงตรงนั้น
ใช่
มันเล่าเล่ากันนิด
คือคือบางทีเอ่อ
เขาเขาเขาเข้าใจกันเออ
อาจจะเป็นเอ่อวัฒนธรรมหรือว่าวิถีสังคมมุสลิมที่ผ่านมา
อืม เออครับ
ครับอาจจะที่เขาไปจำกัดว่าถ้าเป็นของมุสลิมอาจจะให้มุสลิมอะไรประมาณนี้
อืมอ่า
จนทำให้พี่น้องต่างศาสนิกอาจจะเข้าใจผิด
เออ
ครับและบางอย่างที่เขาบอกว่าเออถ้าไม่ใช่มุสลิมทานไม่ได้นะ
อืม
อ่าสิ่งเหล่านี้ต่างๆเนี่ยอ่าอาจจะทำให้พี่น้องที่อยู่รอบๆที่เขาเคยสัมผัสกับพี่น้องมุสลิมเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นของมุสลิมเนี่ยไม่ได้นะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ต้องให้กับมุสลิมเช่นเดียวกัน
อืมอืมเราเราได้ชี้แจงก็ยังไงทีนี้
อ่าก็ทีมมานครับผมเชื่อว่าทีมมานที่เขานำนำสิ่งเหล่านี้ไปให้กับพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยเขาจะเข้าใจในหลักการดีเพราะถ้าหากเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่เดินเข้าไปแล้วไปยื่นให้กับพี่น้องต่างศาสนิกนะครับ
เขา นะ เออ เออครับ ครับ
ก็เป็นการสร้างอ่าเป็นการหยิบยื่นสิ่งที่ดีต่อกันไม่ได้จำกัดว่าคุณเป็นศาสนาไหนแล้วเราหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กันไม่ได้
อืม อืมอืม
นะครับอันนี้เป็นหลักการอิสลามที่ดีเลยครับก็เราเราส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้พี่น้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับก็ก็ทำให้เนี่ยกับบรรยากาศแบบนี้นะครับทำให้เขาเข้าใจอ่าพี่น้องชาว
ครับ ครับ ครับ
ชาวชาวพุทธด้วยกันนะครับที่พี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธที่กำลังประสบอุทกภัยเนี่ยได้เจอกับอ่าคาราวานของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับได้มีการเนี่ยสัญลักษณ์สวมหมวกกับปิยอพี่น้องก็ได้บอกว่านี่ไม่ใช่มุสลิมแต่พวกเราก็บอกว่าไม่นี่แหละมาช่วยท่านนั่นแหละ
อืมครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่คือ พอมาช่วยท่านปั๊บปรากฏว่านี่คือความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับที่จะได้เข้าใจมุสลิมมากขึ้นเข้าใจอิสลามมากขึ้นในส่วนของพี่น้องต่างศาสนิกนะครับนี่คือภารกิจในสิ่งดีๆในความในความเรียกว่าไม่สบายใจในบททดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลามันมีแง่มุมดีมากมายเหลือเกินแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นในนามของรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามในนามของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
ครับใช่ ครับ ครับ เอ่อ ขออีกนิดนึง
ครับอาจารย์ครับ
ครับอ่าผมอยากจะฝากพี่น้องในในจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
อืม
ซึ่งในอนาคตเนี่ยฝ่ายในประเทศที่ผมรับผิดชอบอยู่ครับอ่าก็คือเรามีการวางโครงสร้างในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีกรรมการเป็นตัวแทนจากจังหวัดนั้นๆ
ครับ
มาเป็นกรรมการในระดับจังหวัดเพื่อเราต้องการที่จะปลุกคนที่ต้องการทำงานด้านมนุษยธรรมในพื้นที่แต่ละจังหวัดให้ได้มาทำงานร่วมกัน
อืม อืม
นะครับเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่จะช่วยดูแลและเยียวยาพี่น้องได้ดีที่สุดก็คือคนในพื้นที่ จันวุฒิก็อยู่ที่นี่ผมก็อยู่ที่นี่บางครั้งเราจะไปทุกวันก็ไม่ได้
ครับ
แต่คนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่บ้านใกล้เคียงกันนั่นแหละ
อืม
เราต้องปั้นคนเหล่านี้ให้มีศักยภาพขึ้นมาในการช่วยเหลืองานด้านมนุษยธรรม
อืม
ครับเราจึงมีตัวแทนแต่ละจังหวัดอย่างที่เราประชุมวันนี้ครับเราประชุมวันนี้ก็มาจากตั้งแต่สตูลนคร
ครับ เออ
พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับคนเหล่านี้ต้องไปสร้างนักมนุษยธรรมในพื้นที่
ครับ อืม
เพื่อลุกขึ้นมา ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับพี่น้องผู้เดือดร้อนผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ
อืม อืม
เราต้องขยายไปนะครับเพราะว่า ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีมาเพื่อดะวะห์พี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เรานำหลักการอิสลามมาใช้หรือว่าเรานำสุนนะของท่านนบีมาใช้เราก็ต้องส่งเสริมให้คนอื่นได้กระทำด้วย
อืม ครับ
นะครับผมก็เลยใช้คำว่าผมไม่ใช่ฮีโร่แต่ผมต้องการปลุกฮีโร่เพราะผมเชื่อเหลือเกินในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีคนที่มีหัวใจที่ต้องการเดินตามสุนนะของท่านนบีเนี่ยมากมายมาก
อืม อืม
ครับแต่ไม่มีช่องทางที่จะปฏิบัติให้เห็นแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะเป็นทีมงานหรือว่าที่จะสนใจที่จะมาทำงานด้านนี้
อืม อืม
ก็ติดต่อนะครับที่สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีได้หรือว่าติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ได้ครับ
ทวนอีกครั้งครับอาจารย์
อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับอันนี้เป็นเป็นเบอร์ตรงเลยครับเป็นเบอร์ตรงของผมเลยครับผมยินดีมากครับ
นี่นี่เบอร์ตรงของอาจารย์ เบอร์ตรงเลย ครับครับ
ที่จะได้รับใช้พี่น้องและก็ร่วมมือกับพี่น้องได้มาทำงานกันครับอย่างนราธิวาสเราเราแค่
อืม
อนุมัติงบประมาณไปเราก็ต้องใช้คนในนราธิวาสเนี่ยลุกขึ้นมาช่วยกับพี่น้อง
อืม นิดเดียวอาจารย์
ครับ
จำเป็นหรือไม่ที่จะเข้าสภาเครือข่ายจะต้องเป็นมุสลิม
ไม่จำเป็นครับ
อืม
ไม่จำเป็นครับครับเพราะเราเราถือว่าการทำงานเรื่องด้านมนุษยธรรมเนี่ย ในขณะที่เราไปช่วยเราไม่แบ่งแยกคนที่เข้ามาช่วยก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกว่า
อืม
อาจจะต้องเป็นมุสลิมเท่านั้นที่จะมาเป็นเครือข่ายของสภาได้คนไม่ใช่มุสลิมก็สามารถเข้ามาช่วยได้ครับ
อืม ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ เพราะเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่า
อืม
เงิน งบประมาณที่พี่น้องบริจาคเข้ามาไม่ว่าจะช่วย
อืม
พี่น้องที่ต่างประเทศหรือว่าช่วยภัยที่เกิดขึ้นในประเทศก็ตาม
อืม
เงินที่เข้ามาเนี่ย พี่น้องต่างต่างศาสนิกเยอะที่โทรเข้ามาบริจาคครับ
อืม อืม
วันนี้สองสามวันนี้ผมก็ได้รับสายจากพี่น้องต่างต่างศาสนิกเยอะมากครับ
ก็ทำเวลาครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายทีเดียวนะครับในบรรยากาศท่ามกลาง
ครับ ครับ ครับ
แห่งความไม่สบายใจ ท่ามกลางแห่งการทดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่เกิด ปัญหา อุทกภัยนะครับปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้นะครับพี่น้องชาวไทยมากมายเหลือเกินนะครับที่หลั่งไหลมานี่คือส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับที่ ขออาสานะครับเป็นสื่อกลางในการประสานช่วยเหลือพี่น้องช่วยกันซับน้ำตาชาวใต้นะครับวันนี้ วันนี้นะครับก็คงจะจากลากันเพียงเท่านี้แต่รายการติดตามภารกิจของสภาเครือข่ายช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีไม่หยุดแค่นี้นะครับจะรายงานบรรยากาศต่างๆเครือข่ายบรรยากาศที่ลงไปขาดอะไรบ้างพี่น้องขาดอะไรบ้างอย่างไรนะครับก็จะมีการรายงานและก็ต้องการอะไรบ้างติดตามรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับในวาระปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในโอกาสในโอกาสต่อไปนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับอินชาอัลลอฮ์ครับในวันนี้
สภาเครือข่ายครับ ครับ ครับ
ผมฮะยีดาวุฒิวุฒิหมัดอดัมอาจารย์อิสมาอิลหมัดอดัมนะครับพร้อมทีมงาน รายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ความสุขของชีวิตคือการให้ ไวโซย่าจึงเลือกให้ความรักด้วยอาหารแห่งความเมตตา โดยปราศจากเนื้อสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากวัตถุดิบสด สะอาด คัดสรรอย่างดีเพื่อคนรักสุขภาพ จึงเกิดเป็นเมนูอาหารมังสวิรัติบริสุทธิ์ที่สะดวก ง่ายต่อการรับประทาน มั่นใจได้เลยว่าทุกเมนูหลากหลายจากเรา อร่อย ปราศจากวัตถุกันเสียและผงชูรส ร้อยเปอร์เซ็นต์ Welcome to Vegan Family ที่นี่ไวโซย่าค่ะ
สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตากาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน